หนังสือ ชุมนุมวาทะปราชญ์รอบโลก รวบรวมโดยสามเณรประดิษฐ์คำเพิ่มพูนสนิทณสงขลา ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธ ชัยดี หมวดออ่าง อุตสาหะและวิริยะอันแรงกล้าในสิ่งที่จับทำ สิ่งนั้นจะพ้นความสำเร็จอันราบรื่นไปไม่ได้เลย อาวุธปากเมื่อต้องใครเข้าแล้วย่อมเจ็บกว่าอาวุธใดๆ อันความงดงามของดอกไม้ใช่ว่าจะมีสุคนธรสอันหอมหวานเสมอไป อุปการกรรมที่ทำไว้ในหมู่บัณฑิตแม้นิดหน่อยก็ย่อมไม่เสื่อมสูญ โอกาสและเวลาของคนขี้เกียจนั้นย่อมหายากเสมอ อรุโณทัยไม่มีอยู่ตลอดวัน ท่านจะทำอะไรก็ควรรีบทำเสีย อย่าบินจนกว่าปีกจะมีขนและแข็งพอ อย่าพยายามใช้นิ้วเดียวจับงูพิษ อย่าเชื่อหญิงผู้อวดคุณธรรมของเธอเอง อย่ากระตือรือร้นในสิ่งที่เราหยิบไม่ถึงจนเกินไป เพราะความกระตือรือร้นในสิ่งที่เราไม่สามารถจะมีได้นั้น จะนำความทุกข์มาสู่เราเมื่อความหวังละลาย อย่าทำตนเป็นแมลงป่อง ชูแต่หางอวดหยิ่ง จงทำตนเป็นพระยานาคซ่อนพิษไว้ข้างใน อย่าพยายามทำให้เสียเกียรติยศแห่งตน เพราะการทำให้เสียเกียรติยศนั้น ไม่ผิดอะไรกับต้นไม้ที่ถูกบากให้เป็นแผล อย่าเชื่อจิตใจลูกหญิงของท่านด้วยสิ่งที่ท่านเห็นเธอกระทำ อย่าตอบจดหมายในเวลากำลังโกรธ อย่าตัดสินว่าดีหรือไม่ดีด้วยรูปหรือลักษณะท่าทาง อย่านับลูกไก่ของท่านก่อนที่มันจะถูกฟักเป็นตัว อย่าทำการค้าขายสิ่งหนึ่งสิ่งใดกับเขาเลย นอกจากเงินสด อย่าเพิ่งให้แกะไปทั้งตัวในเมื่อท่านสามารถชำระหนี้ด้วยขนแกะได้ อย่าปล่อยงานที่สามารถทำได้ในวันนี้ไว้ในวันรุ่งขึ้น อ่อนน้อมข้างเดียวร่ำไป ย่อมดำรงอยู่ไม่ได้นาน อุตสาหะพยายามในหน้าที่ของเรานิ่งเงียบ นั่นคือการตอบที่ดีที่สุดแก่คำกล่าวร้าย อำนาจทั้งปวงย่อมอยู่กับเพศที่มีเครา อำนาจเกียรติยศความสำเร็จเหล่านี้ ความรักเป็นผู้นำ อาวุธและกฎหมายจะเจริญพร้อมกันไม่ได้ อาภรณ์อันแท้จริงของแม่บ้าน ก็คือคุณความดีหาใช่เสื้อผ้าไม่ อาชีพของชายหญิงทุกๆคนนั้นก็คือการรับใช้คนอื่นๆ อันคนที่เลวที่สุดคือคนที่อยู่ใต้การบังคับบัญชาของท้องของตน อย่าพยายามไปเติมแข้งขาให้กับปลาไหล อย่าเชือดคอไก่ด้วยขวานสงคราม อย่าพยายามทำตัวให้สนุกสนานเหมือนปลาที่อยู่ในกาต้มน้ำ อย่าคิดว่าเสือยิ้มเวลามันแยกเขี้ยว อย่าใช้เพียงสายตาเป็นเครื่องวัดเหตุการณ์ อย่าเผาบ้านของท่านเพื่อไล่หนู อย่ากระโดดลงไปในน้ำเพราะกลัวฝน และอย่าพยายามเฉือนเอาเนื้ออีกแห่งหนึ่งไปปะเข้าที่แผลอีกแห่งหนึ่ง อยู่บ้านเผาฟืนก่อไฟ แต่ขณะเดียวกันต้นไม้ก็ขึ้นอยู่ในป่า อย่ากระพือลมให้ต้นไม้ใหญ่ล้ม หญ้าแพรกจะพลอยยับเยินไปด้วย อย่าดูหมิ่นคนที่โง่กว่า เพราะเขาคงไม่โง่กว่าไปเสียหมดทุกอย่าง อยากจะได้รับความเมตตาจิต ก็จงตั้งต้นแผ่ความเมตตาจิตของตนให้กับผู้อื่นก่อน แล้วผลจะเป็นของท่าน อันว่าพระพิรุณที่โปรยลงเหนือพื้นพระสุธาอันแห้งผากฉันใด การให้อาหารแก่ผู้มีความทุกข์ด้วยหิวโหยก็ฉันนั้น การให้ซึ่งเกิดผลคือให้แก่ผู้ที่ขัดสนจริงๆ อย่าไว้ใจแม่น้ำ ผู้มีศัตราวุธในมือ สัตว์มีเล็บ สัตว์มีเขา มิฉะนั้นแล้วท่านจะเสียใจภายหลัง อันตรายนำมาซึ่งความกลัว และความกลัวก็นำมาซึ่งอันตรายยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าแนะนำนอกจากเขาขอร้อง อย่าเพิ่งให้คำมั่นสัญญาเกินกว่าที่ท่านจะทำได้ อย่าต่อสู้คนชั่ว แต่ถ้าผู้ใดตบแก้มขวาของท่าน ให้ท่านหันแก้มซ้ายให้เขาอีก อย่าคิดแต่ได้และอย่าใส่ความเขา อันพืชแห่งความเกียจคร้านย่อมงอกงามในสันดานของยาจก อาชีพของพ่อค้านั้นคือนำของจากที่มีกันดาษดื่นไปสู่ที่ซึ่งมีราคาดี อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่มี มันเป็นชื่อของโชคชะตาที่เรียกกันอย่างผิดๆ อยากให้คนเคารพนับถือ เราต้องมีเมตตาจิตต่อเขาอย่างแท้จริง อยู่คอกว่างเปล่า ดีกว่าอยู่บ้านที่มีหัวหน้าร้าย ได้หญิงแพทย์สยาเป็นภรรยา ดีกว่าได้หญิงมีสกุลแต่คบชู้ อยู่ในป่า ดีกว่าอยู่ในประเทศที่มีผู้ปกครองไร้ความยุติธรรม สละชีพเสียเอง ดีกว่าเสพคนชั่ว อย่าไปบังควรเด็ดเอาใบไม้ที่เคยให้ความร่มเย็นแก่เรามารองนั่ง อย่ารักกระเป๋าของตนเอง ยิ่งไปกว่ารักชาติศาสนา อันผู้ที่ไม่ได้เห่อเหิมทะเยอทะยานในเมื่อได้รับลาภยศแม้ว่ามันจะเสื่อมทรามสูญไปก็ไม่ซบเซาเศร้าโศกท่านกล่าวเรียกผู้เช่นนั้นว่าบัณฑิต อย่าไปพะวงถึงความชั่วของผู้อื่นแล้วจิตของท่านจะสงบ การที่เราถูกผู้อื่นติเตียนว่ากล่าวนั้นจะทำให้เราดีขึ้นหรือเลวลงกว่าที่เป็นอยู่ก็หาไม่เพราะความดีและความชั่วนั้นอยู่ที่การกระทำของเราฉะนั้นจึงควรดำเนินไปตามทางสายกลางทั้งในการกระทำและในทางความคิด อัจฉาสัยที่ทนไม่ได้เพราะความกรุณาคอยเร้าเตือนเป็นลักษณะการของมหาบุรุษ อารยธรรมโบราณนั้นได้เป็นต้นเค้าแห่งอารยธรรมปัจจุบันไม่น้อยเลย อย่าพูดในขณะที่โกรธและเมาสุราเพราะการพูดในวาระทั้งสองนี้จักต้องรู้สึกเสียใจภายหลัง อย่าลืมความสุภาพและยิ้มแย้มแจ่มใส ย่อมเป็นที่สรรเสริญของผู้ร่วมสนทนาด้วย อย่าทำตนเป็นเศรษฐีต้นเดือนเพราะปลายเดือนเราไม่ทราบว่าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง อย่าพยายามหาเรื่องโต้เถียงกันที่ไม่ใช่เหตุจะนำมาซึ่งการแตกความสามัคคีถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้ชนะก็เท่ากับว่าท่านเป็นคนก่อศัตรูนั่นเอง อย่าแสดงความอ่อนแอในขณะทำการใดๆทั้งสิ้นเพราะจะทำให้ผู้อื่นขาดความไว้วางใจ อาจรู้จักใจของบ่าวดีเมื่อมีกิจอาจรู้ใจญาติสนิทเมื่อสมัยเรามีภัยอาจรู้ใจมิตรเมื่อยามจน อาจรู้ใจภรรยาตนได้ดีเมื่อทรัพย์สิ้น อย่ายินดีให้มากมายอย่ายินร้ายให้มากมีดีที่สุดคือพอดี อย่าเป็นคนเห็นแก่มิตรจนลืมกิจหน้าที่ตน อันใดเป็นประโยชน์ต่อท่านในทางที่ถูกท่านจะได้ละไปเสีย อยู่คนเดียวตายเร็วอยู่กับโลกอายุยืนอยู่กับธรรมย่อมไม่ตายเลย อัธยาศัยและมารยาทเลวย่อมฆ่าวิชาให้เป็นหมัน อย่าเพิ่งไปดูถูกเหยียดหยามคนโง่เพราะเหตุการณ์บางอย่างเราอาจอาศัยคนโง่ก็ได้ อย่าเพิ่งไปวิตกถึงความลำบากก่อนที่ความลำบากอันนั้นจะเกิดขึ้น องอาจทำท่าทางทะมัดทะแมงรังแกข่มเหงเด็กพานคนในบ้านประหารผู้นอนหลับอยู่บนตักของตนชายเช่นนี้จะปรากฏลักษณะชายชาติอยู่ที่ตรงไหนกันเล่า อยู่ร่วมภรรยาผู้เหี้ยมโหดอยู่ร่วมมิตรเทียมอยู่ร่วมคนใช้ที่ไม่รู้จักหน้าที่ของตนอยู่ร่วมกับสัตว์ร้ายเหล่านี้ย่อมอยู่ใกล้ต่อปากพญามัจจุราชโดยแท้ อย่าพยายามฆ่าตนเองเลยแต่จงพยายามฆ่าเสียซึ่งอารมณ์ อันจะทำให้ท่านฆ่าตัวเองผู้ใดทำได้เช่นนี้ผู้นั้นควรแก่การสรรเสริญ อันความโกรธทั้งหลายเมื่อเข้าครอบงำใครแล้วย่อมมีผิวพรรณเศร้าหมองย่อมถึงความเสื่อมย่อมถึงความไร้ยศศักดิ์ย่อมไม่เห็นธรรมย่อมฆ่าตนเองและผู้อื่นได้และย่อมไม่มีที่พำนักสักนิดเดียวจงพยายามเว้นจากความโกรธเสียเถิดแล้วจะได้รับแต่ความสุข อย่าเพิ่งไว้ใจในคนที่แสร้งทำเป็นสงบเสงี่ยมต่อหน้าก่อนพิจารณา อย่าดูหมิ่นต่อปัญญาของตนว่ามีน้อยจงพยายามภาคเพียรไปเถิดดูแต่น้ำที่หยดทีละหยดทีละหยด ย่อมยังหม้อน้ำให้เต็มได้ อย่าตามรอยเกือกอย่าเทือกรอยช้างอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน อย่าดีใจจนเกินเหตุอย่าเสียใจจนเกินผล วางตนพอประมาณเมื่อประสบเหตุการณ์ อารมณ์ชั่วที่เกิดขึ้นชั่วขณะถ้าไม่รีบระงับเสียจะทำให้คนสามารถกระทำสิ่งชั่วร้ายได้ภายในวินาทีเดียว อย่ากินเมื่อกำลังทำอย่าทำเมื่อกำลังกินอนาคตนั้นย่อมซื้อกันด้วยปัจจุบัน อย่าขว้างก้อนหินลงไปในบ่อที่ท่านดื่มน้ำอย่าขอคนที่เป็นคนขอทานอย่ารับใช้คนที่เป็นคนใช้เขา อย่าเห็นภรรยาหรือสามีของตนเป็นคนเลวทรามต่ำช้าก่อนที่จะได้พยายามตักเตือนแนะนำกันจนสุดวิสัย อย่าทำตนให้เหมือนกับฝูงนกที่รวมกลุ่มกันเพราะต้องการผลไม้ครั้นต้นไม้นั้นหมดผลก็จากไปเสีย อย่าพึงปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นอันตรายเพราะความโกรธและความชั่วของตนให้พยายามคิดผลย้อนหลังบ้าง อติชาติบุรุษ ไม่มีทุกเรือนทุกตระกูล พระยาไกรสรศรีหราชไม่มีทุกวนาดวงมณีไม่มีทุกภูผาสัตบุรุษไม่มีทุกแห่งจันแดงไม่มีทุกป่าอติบุรุษก็ไม่มีทุกประเทศ อย่าตำน้ำพริกละลายในแม่น้ำอย่าเอามะพร้าวห้าวไปขายสวน โอ้ความรักนี่แหละเป็นสิ่งที่น่ารัก และน่ากลัวยิ่งนัก อันธรรมดาของความเพียรย่อมสามารถทำกิจอันเหลือวิสัยถึงใหญ่โตสักปานใดก็สำเร็จลงได้ อาศัยความเห็นผิดอย่างเดียวเป็นต้นเขาทำอะไรเป็นผิดไปหมด อวดเก่งเป็นสมบัติของคนขลาดอวดฉลาดเป็นสมบัติของคนโง่อวดโก้เป็นสมบัติของคนจน โอกาสมันจะหนีไปจากท่านเสียถ้าท่านรอคอยมัน อย่าได้ทำให้สัตว์โลกได้รับความเจ็บปวดความเจ็บปวดจึงจะไม่เกิดขึ้นกับท่าน อย่าหวั่นไหวต่อคำด่าเมื่อเราไม่ด่าตอบคำด่าอันนั้น จะกลับเข้าหูของผู้ด่าเราเอง อย่าเห็นโลกว่าเป็นสิ่งที่ตนพึงเย้ยหยันถ้าดังนั้นโลกจะกลับมาเย้ยหยันท่านอีกเมื่อท่านตกเป็นผู้แพ้ อะไรบ้างที่เราแปลกจากผู้อื่นเป็นอย่างมากและคิดดูหรือเปล่าว่าเพราะเหตุใดอย่าพยายามคั้นน้ำมันให้ออกจากสาหร่าย อสรพิษมีผู้เกลียดและกลัวเพียงใดคนชั่วจะถูกเกลียดและกลัวตั้ง10 เท่าของอสรพิษนั่นอีกเพราะบาดแผลที่อสรพิษขบกัดนั้นพอจะรับรักษาให้คืนคงไว้ได้ด้วยฤทธิ์ยาแต่บาดแผลของคนชั่วนั้นใครเล่าจะสามารถระงับได้ อาการตื่นเต้นแห่งดวงใจหื่นกระหายใคร่จะสมานสัมพันธมิตรให้เป็นสุขสนิทนั่นแหละคือความรัก อย่าพยายามเรียนเรื่องรักแต่จงพยายามรักเรื่องเรียน อันโทสะนี้ร้ายนัก การใดถ้าโทสะเข้าครอบงำใครได้แล้วเขาจะตกเป็นผู้มืดมนในการนั้นเขาจะลืมประโยชน์ของตนและผู้อื่นเสียจนหมดสิ้นมีแต่ความเศร้าที่จะเหลือไว้ให้กับเขาตลอดไปเมื่อโทสะนั้นจากไปแล้วฉะนั้นเราควรทำใจให้ห่างจากโทสะและความเศร้าจะไม่เกิดขึ้นกับเราเลย อย่าพยายามเข้าใจว่าคนที่พูดมากพูดคล่องคือปราชญ์เพราะคนที่พูดมากพูดคล่องนั้นคือคนที่โกหกเก่งส่วนปราชญ์นั้นพูดน้อยแต่คิดมาก จบหมวดออ่าง